ลายรายบาดเจ็บไปนะคะ ยิ่งช่วงหน้าฝนน้ำขังสัญจรไปมาลำบากกว่าเดิม ชาวบ้านฝากทีมข่าวบอกไปถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบอ้าว
ฮะ
ข่าวเย็นประเด็นร้อน เราช่วยเป็นกระบอกเสียงให้อีกแรงนะคะ หน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลแก้ไขให้หน่อยนะคะ
ครับ
ทนแบบนี้มากว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ
ครับ ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับคุณผู้ชมตัดภาพไปที่จังหวัดสุโขทัยเอาผมว่าบ้านเข้ามาเก็บเห็ดไปเจอเลยนะฮะเจอดีครับเผารถจักรยานยนต์เลยเผาเลยฮะแปดคันมอดไปดูครับ
อืม
ไม่รู้เขา
คุณผู้ชมครับนี่เป็นสภาพรถจักรยานยนต์ทั้งหมดแปดคันด้วยกันถูกเผาจนเหลือแต่ซากครับหลังจากจอดไว้ที่บริเวณท้ายอ่างแม่กองค่าย อยู่ที่อำเภอบ้านด่านลานหอยนะครับจังหวัดสุโขทัยโดยรถจักรยานยนต์ดังกล่าวเป็นของชาวบ้านจากพื้นที่บ้านหนองตาเพ็งแล้วก็บ้านลานตาเมืองอยู่ที่อำเภอทุ่งเสงี่ยมเก็บเห็ดโคนในพื้นที่ ของเจ้าถิ่น เนื่องจากในช่วงนี้นะฮะคุณผู้ชมเห็ดโคนเนี่ยออกเยอะแล้วขายได้ราคาดีกิโลกรัมละหลายร้อยหลายร้อยบาทเลยนะ วันหนึ่งเนี่ยสร้างรายได้เป็นหลายพันบาทเลย ก็มีชาวบ้านที่เข้าไปเก็บเห็ดกันจำนวนมากจนอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันแย่งเก็บเห็ดกันจนบานปลายถึงขั้นเผารถอันนี้คือเบื้องต้น เขาคิดว่านี่มันเป็นสาเหตุนะฮะเห็ดโคนเป็นสาเหตุ ของการเผารถแปดคันแบบนี้แต่มันอุกอาจมันน่ากลัวมากเลยนะ
นั่นน่ะสิคะ
นี่คือแบบทำทรัพย์สินเขาเสียหายหมดเลย
คือถ้าเกิดว่าเป็นเพราะแบบนี้นั่นก็หมาย